รถถังจิตรเมืองนนท์ลั่นไฟต์นี้มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรอพร้อมกับรูปภาพนะครับที่รถถังยืนประจันหน้ากับนาบิลอานานก็โอเคกันนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแอคชั่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารวงการมวยนะครับเรื่องรถถังตอบโต้แฟนมวยนะครับที่ประกบให้เขาเจอนาบิลแถมบอสชาตรีก็โพสต์เฟซบุ๊กอีกนะครับว่าให้เขาไปเจอกับนาบิลเรียกได้ว่าทำเอารถถังนะครับโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นมาเลยนะครับมันเป็นไปได้หรือที่จะให้ผมไปเจอกับนาบิลนะครับแล้วก็โพสต์สรีระรูปร่างของตนเองนะครับก็อยู่แค่ประมาณท้องของนาบิลนะครับท่านผู้ชมและคู่นี้มันจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันในวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันก่อนนะครับก่อนชมวิดีโอเริ่มแรกนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์มุมมองนะครับถ้าเราเป็นนาบิลหรือเป็นรถถังนะครับเราจะคิดยังไงนะครับเริ่มไปที่นาบิลกันก่อนถ้าตัวผมเองนะครับเป็นนาบิลอานานะครับถ้าประกบคู่ให้ผมเจอกับรถถังนะครับตอนนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเจอกับรถถังมันจะได้ชิงแชมป์โลกในรุ่น135 ปอนด์แน่นอนแถมสรีระร่างกายก็ได้เปรียบรถถังทุกประตูนะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ผมจะไม่ต่อยนะครับถ้าเป็นตัวผมนะความยาวก็ได้เปรียบนะครับความยาวของหมัด ของเท้าของเข่าของศอกได้เปรียบหมดทุกอย่างเลยนะครับแถมอาวุธหนักแรงอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกมีความทนทานภายในตัวอีกอู้นะครับถ้าเจอรถถังนะครับผมก็มองว่าก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่นาบิลอานานะครับจะได้เข็มขัดเส้นนี้มาแต่รถถังก็ไม่ใช่หมูหมูเหมือนกันนะครับตัวสูงก็จริงนะครับถ้าโดนฮุกท้องเข้าเต็มๆผมก็ไม่รู้ว่านาบิลจะยืนได้ไหมนะแต่ก็ยังว่านะครับเก่งเล็กกับเก่งใหญ่มันคนละไซส์กันนะครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะถามว่ามันเป็นไปได้หรือที่นาบิลจะลดน้ำหนักมาต่อยกับรถถังนะครับสำหรับตัวผมนะผมก็มองว่าก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากนาบิลน้ำหนัก70โลนะครับตอนนี้นะน้ำหนักปล่อยๆของนาบิล70โลลดมาต่อยกับรถถังก็ลดประมาณ7โลกว่าๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำหนักของรถถังก็ประมาณ62นะครับในรุ่นนั้นถ้ามีเข็มขัดมาเดิมพันผมพูดได้เลยว่านะครับนาบิลลงมาแน่นอนนะครับถ้าบอสชาตรีจะจับจริงต่อไปแล้วก็จะมาวิเคราะห์มุมมองของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับว่าถ้าผมเป็นรถถังผมจะคิดยังไงซึ่งถ้าตามความคิดของผมนะครับผมก็น่าจะคิดในใจว่า มึงจะให้กูเจอจริงเหรอเนี่ยก็คล้ายๆแบบรถถังโพสต์เลยนะครับถ้าตามความคิดของผมนะเพราะว่าคู่ต่อสู้ของผมนะครับสูงกว่าตั้ง26เซนนะครับท่านผู้ชมมันก็เหมือนกับพ่อกับลูกตีกันเลยนะถ้าไม่ถึงทางตันจริงๆจ้างให้ผมก็ไม่ยอมต่อยแน่นอนซึ่งบอสชาตรีก็ให้ตัวเลือกให้กับรถถังนะก็มีอยู่2ตัวเลือกก็คือรถถังน้องโอและรถถังนาบิลนะครับผมก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับน้องรถถังน้องโอแน่นอนนะ เพราะว่าถ้าไม่มัดมือชกยังไงผมก็ไม่ต่อยด้วยแต่ถ้าบอสชาตรียื่นคำขานะครับยื่นให้ต่อยกับนาบิลเลยผมก็อาจจะต่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเหลือทางเลือกเดียวแล้วแต่ตอนนี้มันเหลือ2ทางเลือกนะครับท่านผู้ชมก็เลือกน้องโอไปก่อนนะครับถ้าผมเป็นรถถังแต่ผมก็ไม่ได้มองว่ารถถังจะแพ้หรือยังไงครับแต่ว่าส่วนสูงมัน เยอะเกินไปนะครับ ผมก็มองว่าอาจจะไม่ยุติธรรมอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ถ้ากฎของ ONE มีเรื่องความสูงด้วยน่าจะยุติธรรมมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชม ถ้ามีกฎเรื่องความสูงอย่างเช่นนะครับ สูงห่างกันไม่เกิน 15 เซนสามารถต่อยกันได้ ตัวนี้มันก็อาจจะยุติธรรมขึ้นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสูงห่างกัน 15 เซนเราต่อยถึงหน้าได้นะครับ แต่ถ้าสูงเป็น 20 กว่าเซนนะครับ เราจะต่อยถึงหน้าก็ยากแสนยากนะท่านผู้ชม มันตัดอาวุธของเราไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น หมัดและศอกนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเรามองในมุมของบอสชาตรีนะครับเขาไม่ให้รถถังเจอนาบิลแน่นอนนะครับ เนื่องจากรถถังเป็นมวยการตลาดนะท่านผู้ชม ถ้านักมวยการตลาดแล้วมาแพ้นะครับ มันก็จะทำให้นะครับเรตติ้งอะไรตกไปหมดเลยนะท่านผู้ชม ถ้ารถถังจะเอามาเจอนาบิลก็มีความเสี่ยงสูงที่จะแพ้นะครับบอสชาตรีไม่น่าจะให้ต่อยนะครับ แต่ถ้าเรามองถึงปัจจัยภายนอกอย่างเช่นนะครับ คนดูเรียกร้องกันมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆแบบนี้นะครับ บอสชาตรีก็อาจจะจัดก็เป็นได้นะครับ แต่ก็ต้องถามความสมัครใจนะ เพราะว่านักมวยการตลาดส่วนมากจะสามารถเลือกคู่ชกได้นะครับ ตามความคิดเห็นของ บอสชาตรีนะครับบอสชาตรีก็เคยบอกว่านะครับมีนักมวยให้เลือกจะเลือกคนไหนต่อยกับคนนี้เลยได้ไหมนะครับ อย่างเช่นกับน้องโอนะครับบอสชาตรีก็เคยให้เลือกนะครับ แต่น้องโอไม่เลือกนะครับ จัดมาเลย คนไหนก็ได้นะครับ ขอแค่น้ำหนักเท่ากันนะครับ น้องโอไม่เกี่ยงคู่ชกอยู่แล้ว ต่อไปเราก็จะมาสรุปความเป็นไปได้ที่จะเจอกันนะครับ ผมก็ให้ไปที่นะครับ 70% นะครับ ส่วน 30% ก็เผื่อเป็นนักมวยการตลาดนะครับ เขาจะไม่ให้เจอของแข็งมากๆนะครับ ก็มีโอกาสน้อยนะที่จะเจอประมาณ 70% นี่แหละ แต่ตามความคิดของผมผมก็อยากให้เจอกันนะครับ เพราะว่าผมอยากดูมากๆว่ารถถังจะเจอกับนาบิลจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถึงขั้นซุปเปอร์เล็กก็ไปไม่เป็นนะครับ รถถังจะเป็นยังไงนะครับ จุดน่าดูมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงด้วยนะครับบ๊ายบาย